ก็เดือดร้อนเยอะด้วย แล้วทีนี้เราก็อยู่แบบกินอะไรก็กินไม่ได้ ผักก็กินไม่ได้ทุกอย่างแหละบ่อน้ำก็ใช้ไม่ได้ มันก็ลำบากเนาะปลูกข่าตะไคร้ไว้ขายมันก็ขายไม่ออกมันติดดำๆหมด
อืม ค่ะ
แล้วที่นอนหมอนมุ้งอะไรมันก็เลอะหมดไงเราก็อยู่ยากเนาะ
อืม
แล้ว มันก็ไม่มีที่ไปอ่ะ
อืม
ผักอะไรก็หมดแหละ
ค่ะ ค่ะเป็นมานานหรือยัง
ของกินของใช้มันก็หลายปีอยู่นะมันเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ
อืม ค่ะ
มันจะมากจะน้อยแต่มันก็มีมาเรื่อยอ่ะมาบ่อยๆอ่ะแต่ผลเนี้ยมันเยอะเกิน
ค่ะ
เข้าบ้านดำดำหมดเลยค่ะ
ค่ะ
มันก็เดือดร้อนเรื่องน้ำไม่ได้พวกเนี้ยสิอย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรอะ
อืม อืม
เรื่องน้ำเรื่อง อะไรพวกเนี้ยต้นไม้พักยาเราก็หากินไม่ได้แม่เราก็ปลูกกินเราก็กินไม่ได้แบบเนี้ย แล้วกระตุงตังเราก็ไม่ค่อยจะมีเพราะว่าเราทำงานอาชีพรับจ้าง
อืม
ก็ไม่รู้จะว่าใครว่าไงค่ะ
อืมมันเป็นมานานหรือยังอะคะ
ก็มันก็ผลเนี่ยว่ามันเยอะปะครับ
อืม
ผลที่แล้วอุ้ย ผลที่แล้วมามันก็ไม่เยอะ
ค่ะ อืม
แล้วผลเนี่ยมันเยอะปะเขามากมายเลยอะ
เรื่องน้ำเรื่องอะไรครับคือการเราจะอยู่จะกินมันลำบากด้วยและเรื่องที่หลับที่นอนมันก็นอน
อืม
มันเลอะครับ
อืม มันเป็นมานานหรือยังอะคะ
เมื่อก่อนนั้นมันเคยเป็นมาประมาณสัก2 หน 3 หนแล้วผมได้แจ้งทางโรงงานเขาไปเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรอปรับปรุงแล้วเขาจะออกมาแจ้งผลอีกทีหนึ่ง
อืม อ่า
แล้วเขาก็หายไปแล้วอยู่ก็เกิดหนักชุดนี้หนักมากๆเลยครับ
อืมอะไรที่เราเสียหายบ้างอะ
ก็มีพวกที่นอนแล้วก็เสื้อผ้าเด็กนักเรียนครับ
อืมแล้วต้นไม้เป็นไง
ต้นไม้ก็ มันก็บริโภคไม่ได้เลยครับผม
อีกทางก็คือในทางการดำเนินทางคดีเนี่ยกับชาวบ้านที่รับความเดือดร้อนเนี่ยก็ ให้ทางชาวบ้านเนี่ยนะฮะที่ ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้กับสภ.หนองกลับนะฮะเพื่อจะได้ดำเนินทางคดีในเรื่องของการเรียกค่าเสียหายต่อไปครับ
เราดำเนินการลงโทษยังไงบ้างนะคะขออีกครั้งหนึ่งค่ะ
การดำเนินการจะมี2ทางนะเราแยกเป็น2ทางคือทางตามกฎหมายโรงงานเนี่ยก็คือสั่งระงับนะสั่งระงับการใช้เครื่องจักรในส่วนที่ชำรุดนี้นะครับ แล้วก็สั่งให้ปรับปรุงแก้ไขภายในกำหนดเวลานะแล้วก็จะให้ใช้เครื่องจักรในส่วนนี้ได้ต่อนะก็ได้ต้องทำการปรับปรุงเสร็จ และมีการตรวจสอบด้านความปลอดภัยทางหลักวิชาการก่อนนะจนเป็นที่ยอมรับแล้วก็ สร้างความเชื่อมั่นได้ว่าจะไม่เกิดเหตุอย่างนี้อีกถึงจะให้ประกอบการต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีทางคดีเนี่ยก็ให้ทางชาวบ้านเนี่ยเขา ไปแจ้งความนะไว้ที่สภ.หนองกลับเพื่อเรียกค่าเสียหายต่อ โรงงานรายนี้ต่อไป